เฮ้ยนี่มันนานมากเนี่ย
เฮ้ยกูเสร็จแล้วว่ะ
เดี๋ยวไปตัดครึ่งแบ่งเป็น part แล้วกันอัดไปเรื่อยๆสี่กิกจัดมา นะครับนี่ครับเรามาดูผลงานดีกว่า จากอิซาเบล่าน้องมินห้าทับห้า รูปแรกครับ แม่งเป็นเอดนะครับ
เป็นเอง
รูปสองรูปสองรูปสองโดดเดี่ยวโดดเดี่ยว รูปนี้ครับยินเศร้าครับเพราะแม่งเป็นเอดเหมือนกัน นี่ก็เศร้าเป็นเอเป็นเอดครับเป็นเอดยกเล่มครับไม่รู้แม่งอะไรนี่ตูดครับผมชอบรูปนี้ที่สุด มันรู้สึกว่า มันมีมิติที่สุดในโลกอ่ะ
ตูดเนี่ย
เออมันดูเหมือนมากอ่ะ
เหมือนตูดเนี่ย
มันตูดครับตูดแม่งใหญ่ด้วยอ่าดูรอยรองเท้าครับกันลื่นกันลื่น ครับ จิ้มครับ สืบอะไรไม่รู้ครับสืบคนเป็นเอดครับจะได้หา นี่ครับ วิ่งเก็บเอดครับ นี่ครับเอดใหญ่มาก เอดก่อตัวครับอย่าไปเล่น นี่ครับบอกปวดท้องครับเป็นเอดเอดกำเริบ นี่ครับยืดยืดยืดขาหายไปข้างครับ <laughs> ไม่รู้หายไปไหน สงสัยเอดเริ่มกินครับมีความความความ
อันนี้นอนนอน
นอนอ่ะเนี่ย
เออนอนอยู่บนพื้น
นอนนี่อะไรครับเอดกระจายครับนอนเอดกระจายอยู่ครับเห็นไหมกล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 มๆเอดกระจาย นี่คืออะไรครับ
ก็เนี่ยเนี่ยมึงเนี่ยเนี่ย
เนี่ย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 ครับเนี่ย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 มันคืออะไรครับดูครับ เนี่ยไอเนี่ยอีเนี่ยเนี่ยมันคืออะไรครับ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยครับมันคืออะไร ครับหมดแล้วครับ ผลงานในวันนี้นี่ครับต้นฉบับเราอย่าลืม
เอ็ด
สแลมเอดนะครับ ไม่ใช่สแลมดัง
ออกละเออ ไปดูที่บ้านเถอะ
นี่ครับพอท้อใจ
ไม่ดูแล้วค่ะ
ดูไม่ได้อะไม่ถึง
ดูที่บ้านเถอะค่ะ
<laughs> โอ้ยเนี่ย ไม่ดูละท้อใจเลยกัน
ไปแล้วไปเก็บของนะคะ
ไปครับ ไปเก็บของครับเตรียมตัวกลับบ้านกัน นี่เดี๋ยวไปส่งคณิตกัน ครับรายงานรายงานเทนนิสครับเป็นเดือนแล้วไม่เสร็จสักที เราเราไม่ทำแล้วเอ้ยเปิดเพลงไว้ไหมเนี่ยปิดเพลงปิดเพลง เฮ้ยดูไม่ได้จริงว่ะเบล
เออดูได้ไม่รู้ไง
เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเฮ้ยมันดูได้ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเบล เปิดอีกหน้าหนึ่งทำไงวะ เฮ้ยวันนี้กูต้องเข้าให้ได้เว้ย
โอ้มึง
แอด
เออสบู่
ไม่ใช่สวูอ่ะเอา admission อ่ะเออนี่นี่นี่เนี่ยเมื่อกี้
อ่ะ
นี่คืออะไร
อ้าวไอ้เหี้ย
การสื่อสารล้มเหลว
Wi-Fi เป็นไรน่ะ Wi-Fi โรงเรียนเน่า
เฮ้ย คืออยากชาร์จแบตอ่ะจะได้เปิดดูอ่ะเผื่อโทรศัพท์ดูจะดูได้เว้ย เฮ้ยปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลงเปลืองแบตเปลืองแบต เปลืองแบตดิ เร็วถั่ว อืมบอกให้ปิดเพลงก่อน วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษาครับ
อ๋อไทเทเนียม
ใจเจ ฮะ
ทำผมทรงนี้ตลกไหม
ไม่ตลก น่ารักดี
ขำได้ไหม
ไหนไหนคนถามมุดมุด <laughs> ต้องมุดดูครับ เอาลุกครับลุกหาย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 ไปไหนหายไป
ไม่ถ่ายผมทรงนี้ผมทรงใหม่
ให้ผมทรงใหม่ครับ ของน้ำมันนะครับ เขาเธอชื่อน้ำมันหกทับเจ็ด หกทับเจ็ดชื่อน้ำมันนะครับ
ตอนนี้ย่ำแย่มากไม่สบายค่ะ
ไม่สบายครับ ตากฝน ฝนตก
นอนติดหน้าต่าง
วันนี้อากาศดีนะเฟ้ย
เออนี่อากาศดีเลย ที่สำคัญคือต้องมาส่งคณิตก่อน
ที่สำคัญคือเปิดไม่ได้ครับ
ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวไปตัดก่อน ครับ
เออมันให้ทำอะไรนะ
แท็กแท็กวิดีโอมัน
เอ้ยแท็กเหรอ
โอ้แม่งเสียงมากอะถ้าล้มมาร้องไห้บอกแค่นี้ เอาครับมาครับ สวัสดีพร้อมกัน ลาอำลาไปดีกว่า
อำลาครับ
อำลาอำลาว่าอะไรดีอะ
จบแล้วครับ
อำลาว่าอะไรดี เออจบพิธีการดูคะแนนมสว ดูไม่ได้
เนื่องจากดูไม่ได้
ปรากฏว่ามันมันดูไม่ได้อะ แม่งดูไม่ได้ประธานถอดใจไปที่บ้านแล้วค่ะ
ก็มันดูไม่ได้
ใช่ค่ะประธานบอกปิดปิด
ประธานถอดใจอ่ะ
ประธานถอดใจ
ใส่หน้าดูรักกันอ่านดีกว่า
ใส่หน้า ทำรักกันหนาครับหนีหนีทำรักกันหนา
ความอดทนค่ะ
เอาความอดทนนะครับ ครับตั้งใหม่ วันนี้เราจะจบรายการกันที่คำว่าอะไรดี
ยี่สิบห้านาทีแล้วเหรอ
ใช่
อ่าเลย
นี่คือยี่สิบห้านาทีผ่านไป เป็นการที่แม่งดูไม่ได้ Wi-Fi ห่วย
เราลากันบ้างไหม
สามจี แตก
อ่าหมุนหมุนหมูเอ้ยติดอ่างหมุน
โทรศัพท์ครับ
ห่วยมากครับห่วยมาก
ห่วยมากครับ
อืดมาก
อืดมากครับ เครื่องนี้แบตหมด ซวยมากครับจะชาร์จแบตชวนพวกนี้ไปไม่มีใครไปเลย
นั่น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 
อะไร
เก็บของครับ เก็บของถอดใจครับ
ณวันนี้จุดๆนั้นคือการแข่งกีฬาสีกันนะคะ และนู่นคือกองเชียร์สแตน
เฮ้ยมึงเลิกวาดเลิกเอ๋แล้ว
อาจจะมองไม่เห็นสักนิดนึง
ยังยังเก็บอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
นี่โต
นี่โตเหมือน ขี้โตแม่งอะไรงุมงามวะแกขี้อะไรเต็มเลย
เฮ้ยมึง ไอ้นั่นไปไหนอะไอ้ดำๆอะพวงเล็กไอ้อีกอันนึงอะ
ทรายทำไมมันมืด อ๋อ สว่างแล้ว
เอ๊ะ
เปล่าสว่างแล้ว
อืม
ทรายทำหน้าตอนตอนได้มสวนี่หนึ่งเดี๋ยวนะ เปิดมาเปิดเห็นหนึ่งสองสามมีสิทธิ์
ต้องยกหัวได้ไหม
มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์
พี่เจสันมากครับโอ้โห
ถ้าเราสัมภาษณ์ผ่าน
โอ้ยยิ่งเอาเชียร์บอลนะ
ไม่ได้หน้าส้มจะเป็นยังไงส้มส้มทำหน้าให้ดูเดี๋ยวส้มไปอยู่บ้านแล้วเขาไม่ได้ดูว่าถ้าสมมติแบบเปิดมา คุณมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ครับ
จะทำหน้าไงครับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
พอสามคำเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เย่ติดแล้ว
เย้ติดแล้ว
นี่ซ้อมไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ติด
ซ้อมไว้ก่อนเนี่ย
ลองแบบว่าสอบสัมภาษณ์ติด
ซ้อมก่อนไม่ติด ซ้อมไม่ติดเนี่ย
แล้วเบลอ่ะแล้วเบลอ่ะ
ไม่คงคงคงไม่ติดหรอกแต่ว่าก็คิดไว้แล้วว่าถ้าติดจะทำอะไรต่อไป
เบลเบลเบล เบลถ้าเกิดติดทำไง
ก็
เนี่ยทำหน้าทำหน้าก่อน
สลาสิครับ
ถ้าเกิดติดทำหน้าก่อน
หนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับก่อนนับก่อน
เอาไง หนึ่ง
เออ
สองสาม
เออ
เหมือนปวดขี้เลยว่ะเออ
อ่ะฮัลโหลแนนนี่
เหมือนคนบ้าเลยอ่ะ
เอามาดิดิฮัลโหลแนนนี่
ติดมอบูทำไงแล้ว
ว่า
ไอ้มาติดมอบูก่อนอ้าวไม่ถ่ายไม่ติดนะเว้ย
ให้เบลกลับบ้านเหรอ
เอามา
วันนี้เบลไปโฮมโปรต่ออ่ะ
หนึ่งสองสาม
ติดแล้ว
ใช่ เอาฝากไว้ที่โรงเรียนได้ไหมอ่ะ
เนี่ยเอาไปฆ่าดิ
ตรงไหนก็ได้วะตรงไหนได้บ้างวะ
วายติดมอบูแล้วอ่ะ
มึงตู้ปลากูจะสอบตรงไหนได้บ้างวะ
ดีใจจัง เย้
คือพอดีแบบเพื่อนกูแบบตู้ปลามาจะสอบ
ประธานทำปัญญาอ่อนเนาะ
ตู้ปลา
เนี่ยเนี่ยถ้าติดจะแบบ
ห้องที่ปรึกษาไง เออว่ะ
ติดแล้ว
เอาอีแนน
นี่ประธานให้มันเย่ติดแล้วอันนี้มาเย่
เฮ้ยเบลไม่รู้จักไปช่วยกันบ้างเลยพวกกูเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ยเบ
มึงทำอะไรมึงบอกมามึงบอกมา
ล เพื่อนนักกีฬาหาน้ำแล้วก็ลงเบลต้องเป็นคนเอาเสื้อกีฬาไปซักเออเอาไปซักนะแล้วก็มาพรุ่งนี้
เออ เออ เออสตันครับสิบวิเออ
ซักผ้าครับ